สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Bully ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ในตอนที่ สามสิบสอง ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปเลยครับไปเราไปทำภารกิจกันต่อเลย เมื่อกี้ก่อนจะเปิดคลิปมาโดนไล่ครับ ผมก็เลยหนีต้องหนีมาอยู่ตรงนี้ไป วิ่งไปหาภารกิจกันโอ้โห อ่าเก็บโปสการ์ด เฮ้ยอิดมีอิด มาตรงบ้านหลังนี้ฮะอะไรนะ ริเวตออนมิสเตอร์เบอร์ตันมิสเตอร์เบอร์ตันนี่คือครูพละหื่นครับ เจอสาวยืนอยู่หน้าบ้าน
What are you looking at?
มองอะไรไม่ทราบ
Nothing.
เปล่าฉันไม่ได้ มองเธอซะหน่อยเมื่อกี้ฉันยังเห็น
Well, it looks like you're looking at me, scumbag.
เธอมองอยู่เลย
Like I said, nothing.
ฉันแค่ เดินผ่านมาเฉยๆโอ้ยใจเย็น
Oh, come on, I don't want to fight you. My name's Jimmy.
ฉันชื่อจิมมี่
Zoe.
โซอี้ฉันชื่อโซ อี้
I was at Bullworth once.
เมื่อก่อนฉัน ก็เคยเรียนบูลเลตแบบเดี
I got kicked out.
Why?
ยวนาย แต่ฉันโดนเตะออก
Let's just say Mister Burton is a dirty creep.
มาโดยมิสเตอร์เบอร์ตัน ไอ้ครูหื่นนุ่นไอ้เบอร์
Seriously?
ตันน่ะเหรอครูเบอร์ตันพ
I would love to teach that guy a lesson.
ละเหรอ
He bullies everyone.
You know, he goes jogging every day and regularly uses the porta potties in the park.
ไอ้ครูพละนั่นเป็น ครูหื่น รู้แค่นี้ก็พอ
Yuck.
แล้วต้องเอาคืน มัน
Yeah, so if we could catch him in one on top of a hill, then Mister Burton could have a really interesting time in it.
ไอ้ครูนั่นมันจะไป วิ่งที่สวนสาธารณะตอนเช้าทุกวัน แล้วมันชอบแวะเข้าน้ำตรงนั้น
Yeah, but they're all chained together. We'll need to get some bolt cutters.
Go get some from the Spaz Industries building and meet me at the park.
นายต้อง ไป หา ไกลๆตัด เหล็กเพื่อจะเข้าไปที่สวนสาธารณะนั่นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนช่วยเองในการตัดเหล็กอยู่ที่
Make sure no one sees you.
โรงงานอุตสาหกรรม เฮ้ยเอออะไรสิมาถึงก็เอาเลยเอาเลยเอาเลยสิครับ จัดสิครับ อยากจะงัด เออ ลึกเตะมรณะหนึ่งสองสาม เออต่อยหำ ไปครับ ไปรอมิสเตอร์เบอร์ตันกัน ไอ้ครูหื่นนั่น อืมมาตรงนี้ครับ เฮ้ยเบรกเบรกเบรกเฮ้ย มีอะไรไหมตรงนี้เตะเฮ้ยมีปืนมาฝรั่งไฮโนโฮ โรงงานน่าจะอยู่ไกล จะไปทางนู้น ไปล่อมิสเตอร์เบอร์ตันกันครับ เฮ้ยรถตัดหน้าวะ ชนกล้องได้แล้วเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยต้องนั่งรถโรงเรียนไปโอเค เพื่อจะใกล้จุดหมายครับ ขอติดเป็นรถไปโรงเรียนหน่อยนะครับ มาโอเค
What's a girl gotta do to get something from
ทำไมนายไม่เข้าเรียนจิมมี่ฮอว์กิน นายคือ the boss แล้วนะ โอเคครับ ง่ายกว่าเยอะนะครับ เฮ้ยมีรถสกูตเตอร์ด้วย เดี๋ยวจบภารกิจนี้ผมจะมาปล้นสกูตเตอร์ให้ดูครับนี่ไงฉันคิดไม่ผิดจริงๆ อยู่ในเมืองอุตสาหกรรมแห่งนี้ดีนะฉันนั่งรถเรียนมาอุ้ยขอโทษครับ ไม่งั้นนี่ เห็นสเก็ตบอร์ดมาแย่เลยนี่ได้แล้วเจอแล้วเราไปที่สวนสาธารณะกัน ไปเอาคืนคุณครูมิสเตอร์เบอร์ตันจอมหื่นกันก่อนอื่น ฉันขอซื้อของก่อน รับเลยดี ซื้อช็อกโกแลตไปให้สาวครับลองดูครับเฮ้ยอันนี้อะไรวะ คือ Yummy Market คืออะไร สีเป เติมพลังซะหน่อยโอเค
Thank you for shopping at Yum Yum.
ขอบคุณมากนะเฮ้ยมาอุดหนุนกันใหม่ ไปไปสวนสาธารณะครับ ไปเล่นมิสคุณครูพละจอมหื่นหรือว่าครูเบอร์ตันกัน ทำภารกิจให้เสร็จกันค่อยมาเอาสกูตเตอร์ครับ นายถ่ายได้ช้ามาก จิมมี่ฮอสกิน เฮ้ยไปที่โอ้โหฉันแค่เราเล่น ไป ไฟ ยู วี ทางไหนวะเนี่ยสวนสาธารณะมาครับเปิดโลกใหม่เมืองใหม่ครับ จุดสาธารณะ เฮ้อมันเป็นเช้าที่น่าเบื่อเหลือเกิน น่าเบื่อสิ นี่ตรงนี้ตรงนี้เบรกเบรกสิเอ้ย คือทางไหนวะ อยู่ไหนวะไอ้ มิสเตอร์เบอร์ตันอ่ะ กลับไปนี่เดี๋ยวนี้นะฉันไม่ว่าง อย่ามายุ่งกับฉันเด็กรวยฉันมาหาสาวก่อนมาทำภารกิจก่อน
Did you get them?
มีโซอี้รออยู่นี่ครับได้มาไหมได้มา
Yeah, I got 'em. Now what?
แน่นอน
Burton always goes to his can when he goes running.
โอเค เจอ ต้องทำยังไงได้
We've got to make sure he uses this one.
รอไอ้ครูเบอร์ตันมา เข้าห้องน้ำตรงนี้
Send him on a trip.
ก็จะเข้าห้องน้ำตอนเช้า ส่งไกลมาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจัดการเอง
I'll take care of this.
โอเค เดี๋ยว ฉันจัดการเอง
You make sure he doesn't use one of the other
เธอแค่ทำยังไงได้
This sounds like it's gonna be good.
ให้ครูเบอร์ตันมาเข้าห้องน้ำจุดนี้จุดเดียว โอเค จับเวลาเลยครับก่อนที่ครูเบอร์ตันจะ ไปเข้าห้องน้ำที่อื่นต้องรอมาจุดนี้จุดเดียวครับ มีสามที่ ห้องน้ำในส่วนสาธารณะ ในเมืองตรงนี้จุดแรกครับเฮ้ยมีหมาเฝ้าอยู่ว่ะ อืมพังห้องน้ำ เอ้ยพังไปแล้วเฮ้ยหมาหมา อย่าอย่าสิ อืม อย่ายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉันอืม ขอสักทีเถอะ อืม อืม อืมต่อยประตูให้พัง ต้องรอครูเบอร์ตันไปเข้าห้องน้ำตรงนู้นเฮ้ยมันมาแล้วว่ะไอ้ครูเบอร์ตันอ่ะ อืมมันปวด เมื่อกี้เห็นมันวิ่งมาแล้ว เออเป็นไงโซอี้จัดการมันครูเลยไอ้ครูพละจอมหื่นเมื่อกี้ฉันเห็นมันเขาวิ่งไปตรงนู้น นี่ไง ครูเบอร์ตันวิ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่ฮะ รอจนเขาปวดท้องเข้าห้องน้ำแล้วเราจะ จัดการตลบหลังเลยแก้แค้นครับไอ้ครูพละจอมหื่นนั่น แกไม่รอดแน่วันนี้ เฮ้ยฉันจะมาเข้าห้องน้ำสักหน่อยเฮ้ยตายสิ ทำไมห้องน้ำมันพังอ่ะ วิ่งมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ครับ อืมอ่าห้องนี้ว่างพอดี อืม โซอี้ทำไงให้ทำไงเฮ้ยขึ้นรถ ขึ้นรถอะไร ชนไปเลยครับ เออชนชนห้องน้ำโอ้ย อือมีแต่คลี่ล้วนๆครับเออคือตั้นเปื้อนขี้มาครับให้ตายเถอะใครมาทำกับฉันแบบนี้ สะใจเออ ฉันจะเล่นงานนี้ก่อนเลยใครวะอย่าให้ฉันจับตัวได้นะเออขี้เต็มตัวครับกูพละจำหื่นเออ อย่าคลี่ทั้งนั้นเลยให้ตายเถอะมันเป็นวันที่ซวยอะไรของฉันเนี่ยอ่ะ อย่าให้ฉันเจอหน้านะว่าใครทำ สมหน้าครับ yes ผ่านแล้วเว้ยได้ความสัมพันธ์กับโซอี้หญิงสาวที่โดนถูกไล่ออกจากโรงเรียน
I'm good. What can I say?
มันเยี่ยมมากเลย
Jimmy, buddy, I need your help.
โอเค
Come on!
ว่าไงเพื่อน
Driving! Come on!
ทำอะไรฉันเนี่ย
Look where you're driving!
เฮ้ยเฮีย
That was not a good idea.
ไม่ได้ตั้งใจขอโทษขอโทษ
Your face!
อืมขอโทษได้ไหมฮะ เออถีบครับลูกถีบหากิน ทิ้งมาดูพิวล่วงไปซ้าย เวน
I gotta train harder.
ฉันได้ขับรถตัดหญ้าไป นะครับ ไปทำภารกิจต่อไปกัน นี่ครับขับรถตัดหญ้า จะไปไหนดี ทางลงอยู่ในเออ
Really been asking for it.
เฮ้ยเด็กรวยว่ะเด็กรวยว่ะ อืม มันจะมาเล่นเล่นงานเราครับ
You're gonna regret this.
เห็นลงไปเลย เออขี่ลง ไป
Just wait till I get my hands on you.
อย่าให้ฉันเจอนายนะ เออเดี๋ยวจีตามฉันมาให้ทันสิ
Catch you!
จะหนีไปไหนไอ้จิมมี่ฮุกกิน
Get out of here!
จะมานี่เดี๋ยวนี้ หยุดก็โง่สิบ้าเอ้ย
Just wait till I get my hands on you!
เด็กรวยจะเล่นเราให้ได้ครับช้ามากเลย
Just run away!
ได้สิมาสิ เออมามา อัปคัดเป็นไงล่ะเด็กรวย และเป็นไง เรียกฉันจอดฉันจะจอดให้แล้วไปครับ กลับไปตรงโรงเรียนกัน จิมมี่ฮอว์กินตัวแสบ เอาคืนครูเบอร์ตันได้แล้ว เฮ้ย ตำรวจ เฮ้ย
I'm so proud of my grandson, Jimmy.
ผมกำลังแค่กลับโรงเรียน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฉันขอขึ้นป้ายรถเมล์ก่อนฉันจะกลับโรงเรียน โอเคครับ มาตรงโรงเรียนจนได้ฮะ ไป คนอื่นเขาหลับเขานอนกันแต่ผมจะมาทำภารกิจ
I smell free food.
ว่าไง ทำไมนายไม่เข้าไม่นอน
Gotta get new sheets again.
ว่าไงที่รัก
Hey, you. I really like your outfit.
มอบ ขอจุ๊บติงทีสิ
Hi, Jimmy!
เฮ้ยจิมมี่
Oh, Jimmy.
So, are you gonna get me something nice?
<laughs> Hi there.
เธอน่ารัก
Perhaps a
ทำไมเธอช่างน่ารักเหลือเกิน ไป
me a scholarship.
มีอะไรให้ทำไหมครู อืมได้เวลานอนแล้วโอเค จะสามทุ่มแล้ว ฉันไปนอนก่อนก็ได้
People judge Mister Hat Trick unfairly. He's really a nice guy. If only
ครูครับ ผมมีอะไรจะคุยด้วย
No need for complex reasons for a
อือ
That does it. I'm laying the smackdown.
อือ ยิงครูล่วงไปซะ เวรละ เออไอจิมมี่เด็กบ้านมันทำร้ายครู ตลบหลังครูครับ แต่แกแค้นครูเลยขอขอตัวไปนอนก่อน
Kids would learn way more if they spent their time learning instead of
ก็ครูช้ากว่าผมนี่เจอปืนมาฝรั่งไปมันแรงจริงครับ ครูล่วงเลยครับ นอนตื่นมาโอเค ได้เวลาเซฟก่อนแล้วไปดูมิสเตอร์ตันหรือว่าครูจอมหื่นเปื้อนขี้กัน โอเค ไปทำภารกิจกันครับ ก่อนอื่นเราต้องไปเข้าเรียนก่อนก่อนจะไปทำภารกิจ
You'll be prosecuted to the max.
เช้านี้มีอะไรให้ทำไหมครู
If only I could get my glutes to look like
I can't tell Mom about that at all. She'd be so mad. I wish Bull had a field hockey team.
I hate how everyone wants equality, you know? It's an easy concept.
เข้าเรียนกันครับ
Here will end in tears.
Oh my, excuse me, will you help me, please?
ไงเพื่อนฉันไม่ว่า
You really are going, aren't you?
You're complete waste of space.
Jimmy!
จิมมี่มันนี่ดูดีนะอันนี้คืออะไรมอบเหรอ
Hope no one saw me.
หวังว่าครูจะไม่เห็นผมนะ
Oh, hi!
ใช่ รอเวลาเข้าเรียนครับ ก่อนจะเข้าเรียนขอพ่น สีสเปรย์หน่อยเพื่อน
Come on, help me out here, please! Galloway ought to be fired. That hack doesn't know poetry from
อืมพ่นสีสเปรย์หน่อย อย่าเพิ่งยุ่งกับฉันพิษ
Now that looks good.
อืมอย่าเพิ่งยุ่งกับฉันนะ มาได้เวลาเข้าเรียนแล้วเพื่อน อืม อืม เรียนตรงนั้นเรียนวิชาอะไรวะ ก็ออกไปนอกครับวิชาพละแน่นอน ไป นั่นนะฮะวิชาพละตามเคย ต้องเข้าเรียนให้ทัน จิมมี่ฮอว์กิน อืม เราต้องไปเรียนกัน
Why are you picking on me?
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย ขอโทษทีน้องสาว พอดีฉันรีบไปเรียนอ่ะ เฮ้ย
I got no tolerance for school.
วิชาอะไรวะไม่ใช่ นี่ไง เฮ้ยชอบช่างคือวิชาอะไรวะ มา คลาสเรียน
All right, kids, I'm in a crap mood today, so just shut up and get to work.
อ่า เราจะมาเรียน การซ่อมรถยนต์กัน ได้ซ่อมจักรยานกัน มาครับให้ทำอะไรเพื่อน อืมเป็นช่างซ่อมจักรยานครับ
Oh, you screwed up there, son.
อ้าว
Try again.
คืออะไรวะ อ้าว
That ain't right.
อ๋อ
Do it again.
เดี๋ยวก่อนสิเพื่อน
Good work, Hopkins.
อ๋อหมุน หยอดน้ำมันครับ เนาะมีสัญลักษณ์อยู่ให้เราหยอด น้ำมัน
Maybe you're just not cut out for this. Start What part of shut up and work didn't you understand?
เฮ้ย นี่มันวิชาห่วยแตกอะไรกันนี่ โอ้ยเฟลแล้วครับเอาใหม่ สอบตกแน่เลย เวนเลิกเรียนแล้ว กดไม่ทัน ครับขอโทษทีครับ
You better get out of here before you get hurt.
เดี๋ยวค่อยมาเรียนใหม่
What's with the nervous sweat?
เราไปหาภารกิจทำก่อนดี กว่า
I know I'm forgetting to do something today.
You've been asking for it. Now you got it.
ไงเพื่อน เตะบอลเล่นกันดีกว่าไหม ได้เวลาป่วนคนในโรงเรียน อืมทิ้งไปเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาลบของฉันอย่ามาลบของฉันฮะโจ๊กเกอร์เหรอ
Okay, so you want to get beat down.
เออตุ๋ยทองนะอัปเปอร์คัตเป็นไงอ่ะเอาอีกคนหนึ่งไหม
Hey!
เอออัปเปอร์คัต เตะมา คอมแล้วก็ต่อย อืม เออ คุณครูครับจะมีกินตั้งแกผม ขอประกาศสักดาหน่อยกัน พ่นสีแพงไว้ก่อน โอเค ไป เฮ้ย ไอพวกเด็ก ช่าง
We need like snack break and tea break.
หัวแตก เอริกว่าไงเพื่อน
Save it for someone who cares.
เฮ้ยลองปล่อยลูกแก้วดิดิเป็นยัง ไงบ้าง
I'm sure he was just kidding when he called me annoying.
เฮ้ย คุณมีพะโล ว่าไงเพื่อนฮะ
Tell me you did not just do that. Hey, your grandpa die and leave you his wardrobe?
เฮ้ย ฉันทำอะไรให้นายอ่ะ
I'm so telling on you.
ถึงเวลา แกฉัน เข้าไปในโรงเรียนครับ
You're my friend, right?
I don't know what to say.
I need help.
มีวิชาอะไรให้เรียนไหม
Do they?
เฮ้ย
I wonder what
นะครับ
I really, really, really need some help.
มีอะไรให้เรียนล่ะ
Speak to a prefect unless you're spoken to.
ทำไมนายไม่เข้าเรียน ตรงนู้นครับ วิชาอะไร art room วาดภาพ โอเค
Welcome back, everybody.
วันนี้เราจะไปเรียนวาดภาพกัน
I hope none of you forgot your cameras.
โอเค
I swear she got a nose job, and she's like only twelve.
I like you, Jimmy, but I probably shouldn't.
คืออะไรค้นหาภาพ คืออะไรวะ
Apparently positive thinkers outlive pessimists.
ถ่ายรูป
Great.
ถ่ายรูปเหรอ เฮ้ย กล้องกล้อง
I haven't told on anyone yet today.
Ever been to the comic book
ถ่ายรูปอะไรวะ
Whole school is
แคมรา
Feeling guilty? You look guilty. You're just not prefect material, punk.
I hope Doctor Crabblesnitch doesn't forget about me.
My fist would love a face-to-face with you. Nervous?
I wonder what a stupid prat is.
Trembling? Good.
โอเค ได้ แล้วหนึ่งภาพ
When I say jump, you better say, how high? Looking for trouble, weakling?
Get lost, pal!
เอ อมาได้สอง
I wonder,
Snot face!
could Shakespeare have been served?
I wonder, are you?
ไม่ใช่ อีกคนนึงใคร คุณครูครับ ผมเป็นเรื่องจะปรึกษาคุณครู ไม่ใช่สิ
Please, nobody hurt me today.
ไม่ใช่อ้วนนี่
I have to train harder.
ไม่ใช่คุณ คุณครูนี่เออ
If I don't get that A, my mom will be so disappointed.
You're cloning? What are you gonna do about it?
Social suicide.
อ่ะ
Screw you!
เฮ้ย มันได้แล้ว
I don't know what to say.
ครบแล้วครับ ไล่ถ่ายรูปคุณครูครับ เออ ช่วยฉันด้วย โอเค ชาถ่ายรูปไล่ถ่ายรูปผู้ใหญ่ทั้งหลาย เป็นไง
Great work,
นายทำได้ดีมากนะจิมมี่
It really shows your sensitive side.
ผ่านครับ อืมนายมันช่างน่าทึ่งเหลือเกิน Yes ปลดล็อก
That's how you do it!
Yes book unlock คืออะไรครับ สมุดโฟโต้หรือว่า อะไร
Nice work, Jimmy.
สักอย่าง เยี่ยมมากจิมมี่ ผ่านแล้ว
Don't ever touch a prefect again!
มาภารกิจตรงนี้ดีกว่า
Look familiar?
ก่อนอื่นอย่าเพิ่งไป save ก่อน
You could stop me.
กันเหนียว
Yes, may I
Yes yes โอเค
I help you?
ไป
Life is so boring.
ว่าไงเพื่อน อืม
Archives to search.
Um,
Farewell.
อื ม
Why are boys so confusing?
So confusing.
I just don't
อังกฤษภาษาอังกฤษเฮ้ยว่าเกรดเกรซเฮาส์คืออะไร คุณครูภาษาอังกฤษดื่มเหล้าก็นิสัยไม่ดีนะพี่
Ah,
อ้าวฮอปกิน
Hopkins. Very well, young squire.
เข้ามาใกล้คุณหน่อยสิ
Huh?
ฮะ
How are you, young man?
นายเป็น ลูกผู้ชายอยู่ไหม
Can I offer you a highball?
Yeah, sure.
ดื่มเหล้ากับครูไหม
Actually, maybe you're a little young.
ได้ครู อย่าทะลึ่ง
Better keep this out of harm's way.
ครูไม่ชอบ ใช้ขยอกในเล่นอ่ะสดเหล้าอกหักครับเป็นอะไรของครูอ่ะอ่า เออ ชื่นใจจริง
Are you gonna be all right, sir?
ทำไมครูต้องดื่มอย่างนี้เป็นประจำเรื่องมันยาวอ่ะ
It's that pompous ass Patrick.
พอดี
He's bad-mouthing me all around the staff room.
คนรักฉัน มีชู้ จะพาคน
Why?
ไปที่บ้านหลังหนึ่ง
He keeps calling me a drunk.
ฉันเลยต้องดื่มอย่างนี้ไงฉัน โดนไล่ออกจากบ้านด้วย
Says that I am irresponsible.
ไม่รู้ว่า เธอ
He's trying to get me fired.
คบกับเพื่อนหรือ เปล่า
He's trying to turn Miss Phillips
เขาคงมิสเตอร์ฟิลิปอะ
against me.
Well, sir, when people say bad things about what I do,
กลัวแกจะเป็นชู้ กัน อ๋อคุณครูอยาก จะให้ผมไปสืบงั้นเหรอว่าใครอยู่
I like to prove them wrong.
Really?
กับมิสเตอร์
How?
ครูคน สาวนั่นโอเค
By showing a nobler side of yourself? Rising above it?
ความคิดเธอเยี่ยมมาก
No, not exactly.
ไม่ไม่มีปัญหาหรอก
I like to show that they massively underestimated the force that they were dealing with,
ผมทำได้หมดแหละ แล้วแต่ครูจะ ให้ผมเท่าไหร่
and then really give them something to complain about.
ต้องให้ผมผ่านวิชาอังกฤษเลยโอเคฉันรักเธอมากเลยเอ็นหนู
Ah, the treacherous Machiavel. I love it.
Good. Me too.
โอเคคอยติดตามผลงานผมได้เลยโอเคครับต่อไปทำสะกดรอยตามแล้วไป
Condiments are just so disgusting, you know?
แขวะไอ้ ครูแฟนคุณแม่ของครูที่แย่งแฟนครูภาษาอังกฤษไปครับ
I don't know why more people don't love sci-fi.
มา ต้องไปทำลาย
Unstable molecule!
สะกดรอยตามแล้วไปทำลายรถของคุณครูที่เป็นชู้กับครูภาษาอังกฤษครับเฮ้ยเกาะรถไปเอออย่างนี้ครับง่ายสุดแล้วครับต้องเกาะรถไปสะกดรอยตามไปเพื่อนจิมมี่ฮอกสกินนายฉลาดเป็นเด็กฉลาดอยู่แล้วไปกันอืมบ้านคุณครูอยู่ไหนเอ่ยอย่าให้รู้ตัวครับต้องค่อยเกาะหลังไปเรื่อยๆว่าขับรถแล้วขึ้นแล้วคุณครูอืมเลี้ยวขวาหรือเปล่าเลี้ยวขวาครับเฮ้ยอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยมือนะจิมมี่กินต้องไปแก้แค้นให้ครูภาษาอังกฤษกันอืมอืมเลี้ยวขวาไปเพื่อนใกล้ถึงบ้านพักครูแล้วเฮ้ยบ้านครูอยู่ไหนจอดจอดทำไมล่ะคุณครูหลังหลังไหนใกล้ถึงแล้วอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยจอดจอดบ้านหลังไหนเนี่ยอืมไปเรื่อยๆครับอืมทำไมบ้านไกลจังถึงแล้วครับบ้านอยู่นี่เองอืมได้สิผมจะจัดการให้คุณครูเองจะพังรถชูมันให้สะสมแก่ใจมาเล่นก่อนเลยครับอันนี้เป็นชู้ของครูนี่เองอืมยิงทำลายรถ ยิงครับ หนังกระติกวิเศษยิง เฮ้ย แล้วยิงไหน เฮ้ยออกมาไกล เล็งเล็งสวยๆแล้วก็ยิง ยิงหน้าต่างเหรอหน้าต่างอยู่ไหน นี่ไง นี่ไง เออทำลายบ้านครับ อืม ใครมาทำอะไรกับบ้านฉันเนี่ย นี่ครับ ยิง อืม เออ เก็บหมดไม่สนบ้านใครบ้านคุณครูเอาเรา เฮ้ย เฮ้ยทำลายบ้านอืม อืมมีคนมาทำลายบ้านฉันน่ะ ช่วยตามตำรวจมาให้ที ได้สิครับกินจะตามให้มาเออ สะใจครับ โคตรสะใจเลย นี่ลงเรือนี่ ปลูกต้นไม้ไว้เหรอเฮ้ยปลูกกัญชาไว้เปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้เห็น เฮ้ย คุณครูมาวะ เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว เฮ้ย จะให้มันเห็น อืม เฮ้ย มีคนมาวะ เออ เออลอยแล้วไป ผมว่าคงผ่านแล้วนะเฮ้ยตำรวจมาวะ คุณครูแจ้งตำรวจวะ วิ่งไปแล้วเพื่อน ตำรวจมาตำรวจมา เจอแล้วไอ้คนมาพังบ้านฉันโอเคครับผ่านครับเอ้ย หนีตำรวจก่อนเพื่อน เจอแล้ว ตัวป่วนนี่เอง โอเค เราไปนอนในเมืองกันครับ ว่าไง เฮ้ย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 ลงตรงบันไดได้ปะ โอเค จะมีก็กินนอนแล้วสามทุ่มแล้วจะสามทุ่มแล้วเพื่อนเพื่อนไปนอนร้านเกมดีกว่า เอ้ยไปนอนตรงนู้นดีกว่าครับ ตรงประภาคารเรา safe house ลับของเรา อืม เฮ้ยฉันไม่ว่าง ฉันขอ save ก่อนฉันขอนอนฮอปกินฉันมีเรื่องให้นายช่วยฉันช่วยนายไม่ได้หรอกเด็กรวย นายยังเป็นปรปักษ์กับฉันอยู่ ที่นอนอยู่ไหนวะ นี่นอนก่อน อืมนอนก่อนครับ หลับสบายไหมล่ะจิมมี่ฮอปกิน ตื่นมา โอเค save เลย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อน โอเคครับ ในตอนที่ สามสิบสอง นี้ กู๊ดเกมมิ่ง ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ สามสิบสาม ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ